บังคมบรมบาทไท้ธรณี ถวายจิตจอดภักดีแด่เท้า สวมทรงพระเกษมศรีสรานรื่นพระเฮย ส่งพระชนพดุงด้าวเด่นแคว้นแดนไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการบริหารและพนักงานเครือสหวิริยา
ทินพไทยทั่วโลกนี้มีไหนที่พระปิ่นภูวนัยหนักร้อนทุกราชเทียบทุกหทัยจอมราชเสมอแล พระจึงเจ็บทุกค่อนคับแค้นแทนประชา แสวงหาหลากเหตุให้ทำกิน ป่ารักน้ำน้ำรักรินป่าไม้โครงการพลิกผืนดินโดยพระราชดำริแลราชสุขจึงสุขไทยที่ราชผู้เพ็ญพระคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเครือเจริญโภคภัณฑ์
ฟ้ากว้างสีครามงามสดใส ระยับไอแดดจ้าฟ้าไร้หมอง แสงส่องใสกระจ่างงามสีทอง เย็นละอองน้ำฉ่ำชื่นรื่นดวงใจ ด้วยวันนี้วันดีสีสยาม ทั่วไทยกราบพระบาททุกแห่งหน ด้วยเดชะองค์พระภูมิพล ดุจดวงกมลกลางใจไทยทั้งปวง
สุดเขตล่าใต้ฟ้าแดนสยาม ลือพระนามเกริกไกรไปทุกที่ พระทรงเป็นพ่อฟ้าปัตภีบารมีซาบซึ้งใจไทยประชา ภูมิพลอดุลยเดช พระปกเกศล้นเกล้าไทยทั่วล่า บำเพ็ญองค์ทรงอุทิศเพื่อพารา ทั่วโลกาน้อมดวงใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าธนาคารออมสิน
เลือกตู้เย็นวันนี้ต้องดูที่ฉลากประหยัดไฟ ตัวเลขยิ่งมาก ยิ่งประหยัดไฟ ฉลากประหยัดไฟ บอกได้ตู้เย็นตู้ไหนใช้ไฟคุ้มค่า
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล เป็นไข้ปวดศีรษะ ทิฟฟี่มีตัวยาคลอเฟนิรามีน พาราเซตามอล ฟีนิลโพรพาโนรามีน
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ตามให้ทันเนอะ
สำหรับรถที่ต้องใช้งานหนัก State CF4 Extra ช่วยหล่อลื่นและช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์
เป็นไงลุง แจ๋วไหม
State CF4 Extra ลื่นทุกหยดหมดห่วง
แจ๋วจริง
สปอนเซอร์ เครื่องดื่มมีคุณค่าสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อ ชีวิตต้องมาแรง กระทิงแดงสำหรับคุณ
ค่ะในช่วงหลังน้ำท่วมนะคะ ก็มักจะมีโรคติดต่อต่างๆ เกิดขึ้นตามมา ไม่ว่าจะเป็นโรคท้องร่วง น้ำกัดเท้า ตาแดง ไข้หวัด และปอดบวม ข้อควรปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคดังกล่าว สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ล้างเท้าและเช็ดเท้าด้วยผ้าแห้งหลังลุยน้ำ รับประทานอาหารที่สุกใหม่ๆ ดื่มน้ำสะอาด เช่นน้ำฝนหรือน้ำต้ม รวบรวมขยะมูลฝอยเพื่อนำไปกำจัดให้ถูกวิธี ถ่ายอุจจาระลงในส้วม ค่ะ และอย่าลืมรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ
โปรดไปใช้สิทธิ์ของท่านอีกครั้ง
สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2538 วันเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดทั่วประเทศ
ขั้นตอนการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง 1. ตรวจดูบัญชีรายชื่อผู้เลือกตั้งและจำลำดับเลขที่ไว้ 2. แสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง 3. รับบัตรเลือกตั้งและตรวจดูบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อย 4. เดินเข้าคูหาลงคะแนน 5. กาเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายไม่เกินจำนวนสมาชิกสภาจังหวัดที่พึงมีได้ 6. มอบบัตรเลือกตั้งแก่กรรมการตรวจคะแนนเพื่อหย่อนลงหีบบัตร
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2538 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาค่ะ
โปรดเลือกคนดีคนที่ไม่ซื้อเสียงนะครับ
18 ปีก็มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะ